สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟก็จะไม่ได้มารีวิวตัว Next Gen นะครับจะมารีวิวนะครับ Wildtrak นะครับโฉมเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับแรงม้านะครับสูงสุด 180 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับเรื่องของตัวโฉมเดิมเหมือนที่ก๊อฟเคยบอกนะครับว่าจุดเด่นเนี่ยก็คือเรื่องของตัวพวกชุดแต่งนะครับมีมากมายนะครับดูอย่างคันนี้นะครับเป็น wide body แล้วเดี๋ยวก็พาไปชมรอบคันนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับสกู๊ปนะครับเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปแรดนะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็ใส่วงแหวนนะครับทรงสี่เหลี่ยมเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มคีบมัสแตงนะครับ3คีบนะครับไฟวิ่งกลางวันมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ชุดด้านหน้านะครับก็เป็นชุด F150 นะครับ ชายกันชนคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเงินนะครับเพื่อให้ดูโดดเด่นนะครับดูมีมิตินะครับกระจังหน้านะครับคำว่า Ford นะครับก็เลือกเป็นสีส้มนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟ LED 3 จุดนะครับก็เลือกเป็นสีส้มนะครับ นี่ดูแบบใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมมากๆเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวก็พาไปดูที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับตัว body นะครับเราขยายขึ้นมานะครับนี่เราจะสังเกตจากตรงไฟเห็นไหมครับนี่ดูเส้นสายนะครับก็ขยายขึ้นมาใหญ่กว่าเดิมเนี่ยพอสมควรเลยนะครับขนาดมิติรถเนี่ยเท่ากับตัว Raptor เลย ซุ้มล้อนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับก็ติดมากับชุด wide body อยู่แล้วนะ คันนี้นะครับลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะครับก็เป็นแม็ก Lenso แท้นะครับแม็ก11นะครับจับคู่กับยาง BF นะครับ นี่ขนาด18นิ้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ถอยให้ดูมุมกว้างนะครับราวหลังคาเนี่ยครับเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับกันสาดนะครับแท้นะครับเข้ารูป4ชิ้น เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้าน นะครับดูสวยงามนะครับแล้วก็ sport bar ครับ ด้านท้ายนะครับก็ติดนะครับ Top Up นะครับทำเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้เข้ากับตัว sport bar ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนเป็น LED นะครับแล้วก็ครอบท้ายนะครับ นี่ตัวหนังสือ Ford นะครับทำสีเดียวกับตัวรถตัดคำว่า Ford สีดำเห็นไหมครับแล้วก็ซ่อนกล้องเอาไว้ด้วย กันชนท้ายเหล็กนะครับลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นของ GDD นะครับเพิ่มตัวบอลลากนะครับไว้สำหรับลากจูงเรือนะครับตัวนี้ บันไดข้างนะครับลูกค้าก็เปลี่ยนนะครับเป็นบันไดข้างนะครับทรง Raptor เพื่อให้ดูแบบ ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมเดิมนะครับก๊อฟก็ยังมีอยู่บางรุ่นบางสีนะครับหรือตัว Next Gen นะครับก๊อฟขึ้นเบอร์โทรนะครับแล้วก็ Line ID ไว้ให้แล้วนะครับโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นเกี่ยวกับสเปครถนะครับ หรือลูกค้าจะโทรมาปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับก๊อฟก็ยินดีให้บริการนะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำรถฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ